สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาย้ายกระถางนะครับต้นกล้านะครับหลังจากที่เพาะเมล็ดชุดแรกนะครับของค่าย Exotic Genetix นะครับวันนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่จะต้องย้ายลงในกระถาง 5 แกลลอนแล้วนะครับเพราะว่าต้นมันใหญ่มาพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็บวกกับผมเพาะอยู่ในแก้วเพาะเนี่ยหลายวันนะครับวันนี้เนี่ยถึงเวลาที่จะต้องมาย้ายลงกระถาง 5 แกลลอนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับว่าขั้นตอนการย้ายกระถางที่ผมทำเนี่ยทำยังไงนะครับอาจจะมีเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูบ้างแล้วนะครับในคลิปเก่าเพื่อนๆก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะครับแต่ผมก็พยายามจะถ่ายให้ดูในทุกๆขั้นตอนที่ผมทำนะครับทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยเผื่อเพื่อนๆจะนำไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับการปลูก เดี๋ยวจะพามาดูสายพันธุ์กันก่อนนะครับชุดแรกของค่าย Exotic Genetix ว่ามีสายพันธุ์อะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยต้นนี้เนี่ยผมย้ายเสร็จแล้วนะครับสำหรับต้นนี้เนี่ย ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ Grand Master Sexy นะครับต้นนี้เนี่ยของค่าย Exotic Genetix ส่วนต้นนี้เป็นสายพันธุ์ Vice City นะครับของค่าย Exotic Genetix เหมือนกันนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นสายพันธุ์ Red Runtz นะครับ S1 ของค่าย Exotic Genetix นะครับ ส่วนต้นสุดท้ายอันนี้คือ แถมมาอีกหนึ่งต้นนะครับอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ Pink Certz นะครับหรือ Pink Certz ของค่าย Compoun Genetics ที่รอดมาต้นเดียวนะครับสำหรับต้นนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมาให้ดูอุปกรณ์ที่ผมเตรียมก่อนนะครับว่าการย้ายกระถางเนี่ยผมใช้อะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยคือผมเตรียมน้ำไว้ก่อนแล้วนะครับ น้ำเนี่ยผมปรับ pH ที่ 6.5 นะครับแล้วก็ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับวูดูจุ้ยจะเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ใช้ไมโครไลซ่าในการย้ายกระถางนะครับแต่เพื่อนๆถ้ามีไมโครไลซ่าเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับไมโครไลซ่าเวลาย้ายกระถางผมใช้เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับเพราะว่ามันสะดวกกว่านะครับสำหรับการย้ายกระถางผมจะผสมน้ำ 2 ml ต่อน้ำ1 ลิตรนะครับสำหรับน้ำยาเร่งรากวูดูจุ้ย แล้วอย่างต่อไปนะครับก็คือกระถางที่จะนำมาใช้นะครับกระถางเนี่ยผมใช้เป็น AirPod นะครับขนาด 5 แกลลอน อันนี้เนี่ยผมได้จากร้าน We Grow by Dr. Bob นะครับใน Shopee ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับก็จะเห็นว่ามันแข็งแรงนะครับแล้วก็มันเงาด้วยนะครับสวยงามนะครับสำหรับกระถาง AirPod ของร้าน We Grow เนี่ยเป็นวัสดุพิเศษนะครับคือไม่แตกหักง่ายนะครับสำหรับกระถาง เดี๋ยวก็จะมาเริ่มย้ายให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้เนี่ยผมจะย้ายไปวางไว้ในโครงปลูกตรงนั้นเลยนะครับซึ่งผมเตรียมพื้นที่ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไฟเนี่ยผมจะใช้เป็นไฟปลูกของ Mars Hydro นะครับ จะเป็นไฟปลูก Mars Hydro FC 6500 นะครับมีความแรง 730 วัตต์นะครับในการใช้กับชุดนี้นะครับผมจะปลูกข้างละ 5 ต้นนะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมีประมาณ 11-12 สายพันธุ์เลยนะครับในการปลูกเนี่ย ในกล่องนั้นก็จะเป็นเมล็ดที่บ่มอยู่นะครับอันนี้ผมบ่มอยู่แล้วก็จะมีอีกชุดนึงนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อีก2ต้นนะครับ ก็รอบนี้มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมก็จะทำคลิปให้ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ ตั้งแต่เริ่มจนจบดอกนะครับพยายามถ่ายให้เพื่อนๆดูทุกขั้นตอนที่ผมทำเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆจะนำไปปรับใช้นะครับ เราจะใช้ไฟ2ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับจะมีไฟปลูกของ Mars Hydro รุ่น FC 8000 นะครับ กับรุ่น FC 6500 2ตัวนี้นะครับไอ้2ตัวนี้เนี่ยกำลังวัตต์มันไม่เท่ากันนะครับตัวนี้เนี่ยความแรง800นะครับตัวนี้ความแรง730วัตต์แต่ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยแค่เราตั้งระยะไฟให้มันพอดีนะครับมันก็จะใช้ได้ใช้คู่กันได้นะครับสำหรับไฟปลูก ก็เดี๋ยวมาเริ่มย้ายกระถางเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะครับผมจะย้ายเป็นต้นนี้แล้วกันนะครับในการย้ายเนี่ย จะมาย้ายให้เพื่อนๆดูสักต้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้า ย้ายทีเดียวหมดเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะครับ ขั้นแรกนะครับเวลาเราจะย้ายกระถางเนี่ย ให้เตรียมดินไว้ให้เรียบร้อยนะครับดินเนี่ยผมผสมเองนะครับผมไม่ได้ซื้อสำเร็จ ดินเนี่ยวิธีผสมนะครับคลิป ผมน่าจะลงก่อนคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูกันได้นะครับวิธีผสมดินที่ผมใช้นะครับซึ่งวัสดุสามารถหาได้ทั่วไปเลยแถวบ้านเลยนะครับใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับในการผสมดิน ให้เพื่อนๆนะครับขุดหลุมตั้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ นำแก้วเพาะของเราเนี่ยลงไปวัดก่อนนะครับว่าได้ขนาดกำลังพอดีหรือยังนะครับตามที่เราต้องการหรือยังนะครับในการย้ายกระถาง อันนี้เนี่ยผมขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาเริ่มย้ายกันเลยนะครับ ส่วนวิธีย้ายเนี่ยผมเคยทำไปแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับสำหรับวิธีย้ายกระถาง ก็คือให้เรา อ๋อผมลืมบอกนะครับว่าอันนี้เนี่ยลวดเนี่ยคือต้นมันยืดนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ผมก็เลยเอาลวดมาค้ำไว้นะครับเพราะว่าผมกลัวต้นมันจะหักนะครับ เพราะว่าช่วงต้นกล้าเนี่ยถ้าต้นมันยืดเยอะเนี่ยแล้วเราไม่เอาอะไรมาค้ำไว้นะครับเวลาลมมันพัดใส่เนี่ย มันอาจจะทำให้ต้นหักได้นะครับ ผมจะถอดลวดออกก่อนนะครับ โอเค ให้เรานำ มาคีบใส่ไว้แบบนี้นะครับในการย้ายกระถางทำเบาๆนะครับอันนี้เนี่ยผมกลัวมันหักเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้นมันยืดสูงมากนะครับหลังจากที่เราคีบเสร็จแล้วนะครับให้เราคว่ำได้เลยนะครับ แล้วก็บีบแก้วนะครับ เพื่อที่จะให้ดินมันหลุดออกจากตัวแก้วนะครับ ถ้าบีบแล้วมันไม่ออกนะครับก็ให้เคาะนะครับเคาะตูดแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับไม่งั้นมันจะหลุดกันไปหมดนะครับ ถ้าดินแตกก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ เราสามารถบีบไปได้เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะออก ผมจะเคาะจนกว่ามันจะหลุดเลยนะครับ อันนี้มันก็เริ่มหลุดลงมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ว่าไม่มีรากขาดติดมากับแก้วเลยนะครับ เวลาเราทำเบาๆเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้มาแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องรีบลงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รีบเนี่ยดินมันจะแตกหมดนะครับ ในการลงเนี่ย จะลงไปแบบนี้เลยนะครับสำหรับการลง แล้วก็เอาดินนะครับ ที่เราเตรียมไว้เนี่ย ใส่ทับไปเลยนะครับ ให้เรากลบหลุมให้สนิทนะครับ ให้ดีเลยนะครับสำหรับการย้ายกระถาง หลังจากได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราลดน้ำได้เลยนะครับ ผมจะยังไม่ให้ปุ๋ยก่อนนะครับสำหรับเวลาย้ายเนี่ย ผมจะไปให้ปุ๋ยอีกทีหลังจากย้ายเสร็จแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับ ผมถึงจะเริ่มให้ปุ๋ย เดี๋ยวก็จะเอาน้ำนะครับ ที่ผสมกับน้ำยาเร่งรากลดได้เลยนะครับ ก็ให้เราลดน้ำไปได้เลยนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย ดินผมมันแห้งแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าผมผสมตั้งไว้หลายชั่วโมงนะครับ ใส่ไว้ในกระถางหลายชั่วโมง แล้วก็ไม่ได้ย้ายสักทีนึงนะครับทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดนะครับ เลยวันนี้เลยได้ย้ายดินมันก็แห้งหมดแล้วนะครับ ให้เราลดน้ำไปได้เลย ในช่วงนี้เนี่ยลดแค่ช่วงโคนต้นก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราลดหมดเนี่ย ลดน้ำเยอะเนี่ย มันอาจจะทำให้รากไม่ได้รับออกซิเจนนะครับ แล้วอาจจะทำให้รากเน่าได้นะครับสำหรับการย้ายกระถาง ลดจนหมดน้ำนะครับ 500 ml ผมก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ จะย้ายให้เพื่อนๆดูเป็นต้นนี้ต้นเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานอย่างที่บอกเลยนะครับสำหรับการย้ายเนี่ย โอเคหลังจากที่เราลดเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับสำหรับการย้ายกระถาง แล้วก็ให้เรานำเข้าไปที่ปลูกได้เลยนะครับ ส่วนช่วงหลังจากย้ายกระถางเนี่ย ไฟเนี่ยผมใช้เป็นไฟปลูกของ Mars Hydro รุ่น FC 6500 นะครับ ระยะไฟเนี่ยของผมมันจะสูงเป็น100 เซนเลยนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ต้นมันใหญ่นะครับ ดิมเมอร์เนี่ยผมจะเปิดไว้ที่ 75% นะครับสำหรับไฟตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เปิดแรงมากครับ ถือว่ากำลังพอดีนะครับ ส่วนไฟเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ที่เว็บไซต์ Mars Hydro Thailand นะครับ แล้วก็ผมจะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะสั่งซื้ออุปกรณ์ปลูกของ Mars Hydro เนี่ยก็สามารถนำส่วนลดนะครับ ไปซื้อที่เว็บไซต์นะครับ ใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าได้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับ Mars Hydro Thailand นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมมาย้ายให้ดูสักต้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมได้ไปย้ายพวกนู้ต่อนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับซีซั่นนี้เนี่ยจะถ่ายให้ดูตั้งแต่ต้นยันจบดอกเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถ inbox หรือทัก Facebook ผมมาได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้เราลากันไปแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ